สวัสดีครับผมหนุ่มทองแดงแรงแร่เถื่อนครับวันนี้หนุ่มทองแดงก็จะมา รีวิวพริกทอด และก็ผักกรอบ ให้ เอฟ ซี หนุ่มทองแดงและก็ทุกๆคน ได้ชิมได้ดูกันครับผม นี่ครับผม นี่ น้องสาวหนุ่มทองแดงก็ได้ส่งมาให้ชิมดู เดี๋ยวไปชิมกันดูครับผมว่าจะแตกต่าง กับเจ้าอื่นแบบไหน นี่ พริกทอด เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดี กำนันทานสบายเลยครับผมไม่เผ็ดกรอบอร่อย อืมมีทั้งพริกพริกทอดที่ ก็เรียกว่าพริกทอดเคลือบงาแสนอร่อย มีทั้งพริกมีทั้ง ใบกรูด และก็ถั่ว นี่เป็นกระเทียมทอดด้วย แถม เขาเรียกว่า แถมมีให้เลือก ตามรสชาติตามท่านต้องการ มีทั้งรสลาบ ต้มยำ วิงเซ็ต และบาร์บีกา อร่อยมากครับผม สามารถทานเล่นก็ได้ ทานเอาจริงก็ได้ทานกับข้าวก็อร่อย แล้วก็ยังมี คนที่รักสุขภาพ ไม่ต้องการไขมันเอาไว้ทานเล่นก็คือ ผักกรอบตอนนี้กำลังฮิตกำลังมาแรงเลย อืมกล้วยกรอบ กระเจี๊ยบกรอบ แตงกวาญี่ปุ่นกรอบ ไม่รู้อะไรกรอบ ไม่รู้เลย เห็ดหอมกรอบ ไอ้นี้ตรงไหนเม็ดหนุนเออ เยื่อในหนุนกรอบ อืมอร่อย โอเคแน่นอน ใครที่สนใจสามารถติดต่อไปได้ที่ ครูวิกินแซ่บ และ ครูวิยัง ช่วยสร้างแบรนด์ให้กับคนที่ว่าอยากมีเงินล้านแล้วกัน เงินล้านนะเงินล้านเข้าไปศึกษาเข้าไปดูข้อมูลครูวิได้